พี่หมูอ่านอะไรอยู่ครับพี่
อ่านหนังสือ 60 ปีอาจารย์ Chalermchai อยู่ครับ
พี่หมูอ่านตอนอะไรครับ
อ่านตอน 33 ครับเรื่องลูกเป็นอีกหัวข้อหนึ่งของหนังสือเล่มนี้ครับ
พี่หมูอยากมีลูกเหรอครับ
ไม่อยากมีหรอกครับแต่ผมอยากเข้าใจว่าทำไมคนอื่นเขาอยากมีลูกกันจังแต่ผมไม่เห็นอยากมีเลย
แจงพี่ไม่อยากได้ลูกนะ พี่รู้สึกมันเป็นทุกข์นะ เราอย่าไปสร้าง ชีวิตขึ้นมาเลยแล้วให้มันลำบาก
นี่เป็นเหตุการณ์นะคะที่วัยรุ่นที่สุโขทัยได้ทะเลาะวิวาทกันค่ะ ซึ่งทางตำรวจภูธรจังหวัดสุโขทัยนั้นได้พยายามเข้าไปห้ามปรามกลุ่มวัยรุ่น2กลุ่มนะคะ ที่ยกพวกตีกันในงานเทศกาลสงกรานต์
เพราะชีวิตทุกชีวิตมันเป็นทุกข์พี่เรียนธรรมะมามากแล้วตอนนี้พี่รู้สึกไม่อยากมีลูกเพราะ ทำให้เขามาลำบากเปล่าๆ มึงรู้ว่ากูเนี่ยไม่อยากมีลูกกูเคยมีลูกคนหนึ่งกับเมียเก่ามึงเข้าใจแล้วปัญหาครอบครัวของกูก็หย่าร้างกันไปแล้วลูกกูก็เลี้ยงเขามาจนเติบโตเป็นผู้หญิงมึงรู้แล้วกูแต่งงานใหม่กูก็ขอป้าแจงเนี่ยแจงพี่ไม่อยากได้ลูกนะพี่รู้สึกมันเป็นทุกข์นะเราอย่าไปสร้างชีวิตขึ้นมาเลยแล้วให้มันลำบากเพราะชีวิตทุกชีวิตมันเป็นทุกข์พี่เรียนธรรมะมามากแล้วตอนนี้พี่รู้สึกไม่อยากมีลูกทำให้เขามาลำบากเปล่าๆมึงรู้ไหมเมียกูบอกว่าพี่เขาเกิดมาเป็นผู้หญิงครั้งเดียวในชีวิต สิ่งที่เขาปรารถนาคืออยากมีลูก มึงรู้ว่ากูเนี่ยไม่อยากมีลูก เขาเกิดมาเป็นผู้หญิงครั้งเดียวในชีวิตสิ่งที่เขาปรารถนาคืออยากมีลูกเหมือนคนอื่นที่เขามี นั่นคือสิ่งที่เขาอยากขอร้องให้เขามีสักครั้งเถอะขอคนเดียวมึงเข้าใจไหมนั่นคือสิ่งที่เราไม่รู้ว่าเฮ้ยผู้หญิงก็คิดแบบนี้เว้ยมึงรู้ไหมดังนั้นเมียมึงคิดน่ะถูกแล้วเขาเกิดมาเป็นผู้หญิงเขาอยากมีลูกเหมือนคนอื่นเขาไม่สนหรอกว่าลูกเขาจะทุกข์เขาจะลำบากเขาจะยังไงก็ตามแต่ว่าเขาขอลองมีลูกสักคนนึงในชีวิตของเขามึงก็จะกูเลยตั้งตามใจเมียกูสุดท้ายกูก็ต้องให้สุดท้ายกูก็ต้องให้เมียเพราะกูเห็นใจชีวิตเขาทั้งชีวิตมึงเข้าใจไหมถึงแม้เราจะไม่อยากมีก็ตามแต่เราต้องให้เขาเพราะเรารักเขาเราอยากให้เขามีความสำเร็จในสิ่งที่เขาปรารถนา เรารักเขาไง แต่การมีนั้นกูได้เตรียมการพร้อมในการที่จะต้องไปบวชทำใจให้กูสะอาดดังนั้นกูเชื่อในบุญของกูในการปฏิบัติของกูกูก็เชื่อว่าบุญของกูมีพอเมียกูมีบุญพอลูกที่เกิดกับกูต้องไม่มีปัญหาอะไรลูกกูชื่อไอ้แทนมันเป็นคนดีมากๆเลยตั้งแต่มันเกิดมาไม่เคยสร้างปัญหาให้กับกูเลยเป็นเด็กที่โคตรดีเลย มีคุณธรรมมีทุกอย่างเลยมันมีความพร้อมทุกอย่าง มันไม่เคยเหลวแหลกแม่งแดกเหล้าเมายาปี้นู่นปี้นี่มันก็ได้ว่าไม่ใช่เด็กอย่างนั้นไม่ใช่เด็กเที่ยวใช้เงินฟุ่มเฟือยหาพ่อแม่งรวยใช้เงินแม่งเหี้ยบัดซบบัดเตลิงไอ้หาเอามันของมึงอย่างเดียวแดกยาเล่นยาเล่นเด็กไม่มีมึงรู้ไหมนั่นคือการสอนของพ่อแม่มึงเป็นแม่พิมพ์ที่ดีที่สุดมึงจำไว้นะดังนั้นมึงเป็นแม่พิมพ์ที่ดีที่สุดของลูกมึงมึงจะทำยังไงให้ลูกมึงเป็นคนดีมันอยู่ที่ตัวมึงมึงเป็นคนดีเมียมึงเป็นคนดีจบ ทุกอย่างจบ บางคนนี่มันหวาดกลัวมากอย่างมึงหวาดกลัวไม่อยากมีลูก
ครับ
มึงเข้าใจไหมมึงสามารถทำผลิตลูกที่ดีได้ มึงมีลูกที่ดีได้มึงหวาดกลัวใช่ไหมมึงหวาดกลัวสังคมไทยหวาดกลัวว่าเอ้ยหนึ่งหากินยากไอ้หาเลี้ยงลูกลำบากเกิดมันเหี้ยล่ะ
ครับ
ไอ้หาแล้วมึงไม่คิดว่าจะเกิดมันดีล่ะมันอยู่ที่ตัวมึงไงการมีลูกเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่งดงามพ่อแม่ต้องมีลูกลูกเป็นศูนย์กลางของมึงแต่อยู่ที่มึงว่ามึงจะสอนลูกมึงไง ถ้ามึงเป็นคนดีลูกมึงดีแน่พ่อแม่แดกเหล้าเมายาอย่างกับหมาไอ้ห่าพ่อแม่แม่งสัมสัน ลูกมึงจะดีได้ไงหรือมึงกดดันลูกมึงมากมึงไม่ให้ความรักแก่ลูกมึงไม่ให้ความเอาใจใส่ความอบอุ่นแก่ลูกมึงลูกมึงก็หนีไปหาเพื่อนฝูงไปหายาเสพติดเห็นได้ไปหาเหล้าไปหาผู้หญิงสุดท้ายโลกีวิสัยก็ดึงมันออกไปถ้ามึงออกลูกมาแล้วมึงไม่ดูแลลูกมึงลูกมึงคือปัญหาของสังคมนั่นคือสิ่งที่มึงทำลายชาติบ้านเมืองมึงต้องคิดสูงขนาดนั้นคนไทยไม่ค่อยคิดเรื่องแบบนี้มึงเข้าใจมึงต้องคิดถึงชาติบ้านเมืองเป็นเรื่องใหญ่มึงเข้าใจว่าสังคมไทยเราเดี๋ยวนี้มันคิดเห็นแก่ตัวมากเกินไปมึงจะทำอะไรมึงต้องนึกถึงชาติบ้านเมืองมึงสร้างคนขึ้นมาคนหนึ่งเป็นลูกมึงมึงต้องให้มันมีค่าแก่บ้านเมือง เข้าใจป่ะ ถ้ามึงออกลูกมาแล้วมึงไม่ดูแลลูกมึงลูกมึงคือปัญหาของสังคมนั่นคือสิ่งที่มึงทำลายชาติบ้านเมืองมึงสร้างคนขึ้นมาคนหนึ่งเป็นลูกมึงมึงต้องให้มันมีค่าแก่บ้านเมือง
ตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาครับหัวข้อที่ผมนำมาพูดคุยกับท่านผู้ชมครับก็มาจากหนังสือเล่มนี้แหละครับ60 ปีเฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ถ้าใครไปวัดร่องขุ่นนะครับแล้วมีโอกาสเห็นเล่มนี้อย่าลืมนะครับติดกลับบ้านด้วย จะต้องเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้ครอบครองแน่นอนสุดท้ายนี้ครับผมขอขอบคุณสถานที่ครับ โมค่าแบงคอกครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราถ่ายทำมาหลายตอนนะครับแล้วใน Fan of Chalermchai ตอนถัดไปครับก็จะมีเรื่องราวดีๆมานำเสนอให้ ท่านผู้ชมอีกแน่นอนยังไงฝากติดตามนะครับตอนต่อๆไปของ Fan of Chalermchai
ครับเป็นไงเรื่องนี้ ฮะ โอ้โหบางครั้งมันก็ บ้างมันดุบ้างอะไรบ้างหยาบคายบ้างอะไรบ้างแต่อย่างว่านะครับผมเป็นคนอย่างนั้น ถ้าไม่มัน คุณก็ไม่ชมอีก